จอประสาทตาเสื่อมหมอเขาบอกว่าเป็นประเภทแห้งประเภทเปียกครับ wet หรือ dry หมอหมอเขาว่าไงฮะคือจอประสาทตาเสื่อมเนี่ย ที่ประสาทตาจอประสาทตาเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดขึ้นไปขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแล้ว มันมีวิธีการรักษาอยู่ตอนนี้คือใช้ใช้เลเซอร์นะฮะเลเซอร์ยิงยิงเยอะเลยนะครับแล้วระยะหลังก็มีการตอนที่เขาพัฒนายาก็มีการฉีดยาเข้าไปที่จอประสาทตา นะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้เลือด ที่เส้นประสาทมันแตกถ้าแตกแล้วก็บอด นะครับเขาได้ใช้ฉีดเข้าไปแต่ตอนก็พบว่ามันไม่ไม่ปลอดภัยนะไม่สะดวกนะ ก็ มีการพัฒนา สารซึ่งสกัดมาจากเซลล์ที่โคลนมานะฮะซึ่งเราเรียกว่า interleukin สิบแปด นะ interleukin สิบแปดแล้วก็พบว่า interleukin สิบแปดเนี่ยสามารถป้องกันให้เลือด ที่จอประสาทตาไม่ให้แตกได้ นะครับก็ป้องกันการตาบอดได้ แล้ว interleukin สิบแปดที่เขาทำเนี่ย เขาใช้เป็นยาฉีดเข้าเส้นเลือด นะครับยาเข้าเส้นเลือด ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็หมายความว่า interleukin สิบแปดฉีดเข้าไปเส้นเลือดสามารถรักษาโรคนี้ได้ เรามีไหมผลิตภัณฑ์นี้ คิดว่ามีไหม ผมทดสอบอันนี้มาเป็นเวลาเกือบปีนะครับปัจจุบันนี้ เราสรุปได้ว่า คนที่กินผลิตภัณฑ์นี้ผมยังไม่บอกว่าผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ลองใช้ตัวที่ใกล้ๆกันนะครับ สิบห้าวัน แล้วเราก็วัด interleukin สิบแปดนี่สิบแปดระหว่างคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับคนที่ใช้ ตัวเปรียบเทียบ ก็พบว่า interleukin สิบแปดสร้างขึ้นมาในกลุ่มทดลองของเราเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทดลองต่อไหมเนี่ย ต้องไหมเนี่ย หรือต้องเอาเอาเอาสิ่งที่เรากินไปฉีด ก็มันสร้างขึ้นในเลือดของเราแล้วถูกไหม ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าอีกสองเดือนครับอีกสามเดือนครับผลิตภัณฑ์เราเราจะออกตลาดแต่ในระหว่างนี้ครับเดี๋ยวคุยกันนะครับผมจะมีใกล้ๆเคียง
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิมร้อยฟอร์ยู ดอท คอม